อ้าปาก บุ้ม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 บอกย่าอ้าปากด้วยอุ้ยตีหัวตัวเองทำไมอุ้ยย่าบอกย่าย่ามีปลาหมึกอยู่บนหัว ย่ามีปลาหมึก
อุ๊ย ทำไมมันเศร้า
เออนั่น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 งับฟอง
แม่ขาทำไมมันเศร้าอ่ะ
ไม่รู้สิมันทำตาเบลไง อ้าปากสิลุงมีฟองออกจากปากว้าพ่นฟองว้า ว้า
อุ๊ยมันมีความสุขเลย
เออยิ้มแล้วใช่ไหม
ย่าจะคุยด้วยไม่ใช่ย่าจะเล่นด้วย
<laughs>
อุ๊ยปลาหมึกตอนน้อย
เออปลาหมึกตัวน้อย
นะกดใหญ่เลยนะโทรศัพท์อะว่าเบ็ดหมดเดี๋ยว
ปลาหมึกตอนน้อยหนึ่ง เชื่อตรงแต่ตาตาค่ะ
ย่าถามว่า
ชอบ
Remi ปิดเทอมหรือยังคะ
อ่า ปิดเทอมยังคะ
ถึงแล้ว
มั่ว ยังจะไปโรงเรียนอีกบอกปิดเทอมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดใหญ่เลยอ่ะโอ้ เบ็ดหมดไปเลย ให้เบ็ดหมดไปเลย
เออ
ว้า
<laughs>
อือหือ
ทำอะไรเนี่ยอุ้ยหน้าหน้าตาตลก <laughs> หน้าตาตลกมากเลย ว้าย
ทำที่ป๊าป๊าที่หน้าป๊าป๊าเป็นไงเลย ทำป๊าป๊าดิ
หน้าหน้าป๊าป๊าเป็นไง
ป๊าป๊าหันหน้ามาทางนี้สิ
แต่นั่น
ป๊าไม่เล่นด้วย หนูเห็นไหมเห็นหน้าป๊าไหม
เห็น
เห็นอ่าอ่า
ป๊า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 
ไม่เห็นหันมาหน่อยป๊าป๊าหันมาหน่อย ขึ้นไหมไม่ขึ้นน่ะ
ต้องเอาไปใกล้ๆอ่ะ
อ่าอย่ามาใกล้ป้า
แม่หนูทำให้ลูกทำอะไร ยายได้ยินหนูไหม
ย่าย่า
ยายได้ยินหนูไหม
แล้วหูไปแนบทำไม
ได้ยินค่ะ
เออเห็นไหมย่าตอบได้ยินค่ะโอ้ย
เออ นั่นเป็นในนู่นไปแล้ว ล็อกไปแล้ว
ถือไม่ถนัดฮะ เอาฮะปลด